สวัสดี ไอ้พวกสายฟรีทั้งหลาย เอ็งไม่มีตังค์เติมเกมใช่ไหม ฮอยอ่ะ พวกเอ็งรู้ไหมว่าทำไมคนบางคนมันถึงมีเงินเติมนะเว้ย พี่จะบอกเลยว่าวันนี้พี่มีแอปมาแนะนำเว้ย เอ็งแค่ไปโหลดแอปนี้นะเว้ย โหลดมานะ ถ้าโหลดมาแล้วเนี่ย พร้อมแล้วไปกันเลย คุณพระนั่นนมลูกแตงโมนะพอเอ็งเข้าเกมมาแล้วเอ็งก็ login จะไลน์หรือ Facebook ก็ได้เอ็ง login ไปเถอะนะนะครับผมตอนนี้พอเอ็ง login เสร็จแล้วเอ็งสังเกตเลย ด้านล่าง พี่จะบอกเลยว่าเอ็งจะสามารถได้ชิปแบบเยอะมากเอ็งตดกดทุยกดไปตรงกิจกรรมนะ และเอ็งก็ใส่รหัสนี้เข้าไป รหัสนี้เท่านั้นนะเว้ยอย่าใส่รหัสอื่นเดี๋ยวกูไม่ได้ตังค์นะใส่รหัสนี้เข้าไปนะครับน้องๆ พอใส่รหัสนี้เข้าไปอ่ะจะทำให้น้องๆสามารถได้รับชิปเพิ่มเอาไปยิงปงยิงปลาอะไรของน้องก็แล้วแต่หนึ่งแสนชิปเลยเออแค่ใส่รหัสพี่นี่แหละแล้วเอ็งก็ไปดูตรงกล่องข้อความเหมือนเมื่อกี้นะเอ็งจะได้รับนี่เลยหนึ่งแสนชิปเอ็งจะเอาไปทำอะไรแล้วแต่เอ็งเลยนี่ยิงปลาเก๋ไก่สไลเดอร์นี่ยิงไปเลยตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วเอ็งก็จะสามารถได้ชิปเพิ่มและที่สำคัญเอ็งสามารถเอาชิปพวกนี้ไปแลกบัตร True Money ได้เออเพียงแค่นี้แหละไม่ว่าจะเป็นชุดอะไรในเกม Free Fire อะนะครับน้องๆเอ็งก็จะสามารถมีเงินซื้อแบบว่าไม่ต้องไปพี่เติมให้หน่อย
เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเองยังมีสุ เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเอง เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเอง ยังมีสู้เธอเลยที่รักใหญ่ พิศวงตัวเธอมานักเลง อยากให้เธอ สบตากัน เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเอง
เอา เอากักสูเอากักสู มึงเรียกกูกักกักรถเอาไอ้กูตายไปรถเอาไอ้ตายไปรถเดี๋ยวมึงจะเดินมาบอกนี่มันนี่มันกูไปยิงรถเดี๋ยวโดนมึงจะไปยิงกูภาคจอดตามมึงไงมึงเรียกกูกักแท้
เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเอง ยังมีสู้เธอเลยที่รักใหญ่ พิศว วงตัวเธอมากนะ เป็นนักบินในอวกาศ ตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจาก อยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเอง เป็นนักบินในอวกาศ ตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจาก อยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเอง
เมื่อคุณไปกินข้าวกับเพื่อน ผมเอาน้ำผลไม้แล้วก็เบอร์เกอร์ไม่ใส่ชีส อ๋อโอเค ส่วนผมเอาเบอร์เกอร์ใส่ทุกอย่างเลย แต่ว่าไม่ใส่เบคอน ไม่ใส่ชีส ไม่ใส่ผัก ไม่ใส่ขนมปัง ถ้าลูกค้าไม่ใส่ทั้งหมดนี่ก็ไม่มีอะไรเลย ผมไม่มีตังค์อ่ะอ่ะ แค่ต้นเดือนตังค์กูก็หมดแล้วอ่ะ
แค่เคินทำเขา
ก็แค่เขาทำเคิน
ก็คิดไกลไปเยอะ
ก็คิดเกิดไปใหญ่
ไหลแงวไหลแงว
แล้วไงแล้ว
ไหลแงวไหลแงว
แล้วไงแล้วไง
ก็มาซึ้งแม่มี
มาสีแม่มึง
แม่มีไม่ให้ซึ้ง
แม่มึงไม่ให้ซี
เลยมาสู่แม่กี
ก็เลยมาสีแม่กู
เมื่อผู้ชายสั่งกาแฟ เอาคาปูชิโน่แก้วหนึ่งครับ เมื่อผู้หญิงสั่งกาแฟ เอาคาปูชิโน่วิปครีมบีบนิดเดียวพอคาราเมลไม่ต้องราดนะฮะ แล้วก็น้ำตาลน้อยๆ แล้วก็นมสดอย่าใส่เลยฮะ ผู้ชายถ่ายรูป ขอรูปหนึ่งดิ ผู้หญิงถ่ายรูป เมื่อผู้ชายเลือกเสื้อผ้า กูหยิบตัวไหนได้กูใส่ตัวนั้นอะ เมื่อผู้หญิงเลือกเสื้อผ้า ตัวไหนดีตัวไหนดี ตัวนี้ไม่โอเลย อันนี้ไม่ได้อะ
What the fuck? What the hell?
Three, two, one. She got me going psycho.
ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ไอ้หวัง
ผู้ชายอะไรล้อหล่อล้อหล่อหล่อที่แตกที่แตนอันนั้นตำแขนหรือเปล่า อันนั้นตำขาหรือเปล่าไม่ให้บายพวกนี้ น้ำแน่น้ำแน่น้ำแน่ให้น้ำแน่น้ำแน่น้ำแน่ให้บายแน่ละบอบายได้โลกบายแน่น้อยละ คอยสิบายแต่หำ
เอา
เป็นจะได้ชื่น โฮโฮโฮโอ้โหหำแล้วเฮเลย เฮ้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 
กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆครับขอหัวใจด้วยนะใครไม่กดหัวใจเบิ้มจะไปเข้าฝันในท่านี้เลย แฮ่ แฮ่
สวัสดีค่ะน้องเบิ้ม
ถ้าเกิดใครกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้พบรักมีแฟนหน้าตาน่ารักเหมือนเบิ้มเลยอ่ะ พอสูตรถ้าสมมติว่าเบิ้มกดได้ถาวรแล้วนะเบิ้มจะพูดคำว่า
หนึ่งล้านห้าหมื่นหนึ่งพัน
ดังๆเลยโอเคเฮ้ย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 